ไปเจอโพสต์รับสมัครงานโพสต์หนึ่งนะครับเอ่อซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตสีนะแบรนด์นี่ก็เป็นแบรนด์ติดตลาดแบรนด์หนึ่งนะครับนะขอขอไม่เอ่ยแบรนด์แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีปัญหาฟ้องร้อง นะครับก็ รับสมัครนู่นนี่นั่นเนาะคุณสมบัตินะครับก็ เอ่อตามที่ เขากำหนดนะครับว่ามีคุณสมบัติอะไรยังไงแต่ผมไปไปติดใจ บรรทัดหนึ่งนะครับที่ผมขึ้นโชว์ให้ดูเนี่ยเนาะสามารถทนกลิ่นสีได้ นะครับเอ๊ะ มันมันมันบ่งบอกถึงอะไรครับ ถ้าคนที่ทำงานสายอาชีพจปจะรู้เนาะว่าเอ๊ะทำไมต้องทนกลิ่นสีอะ ในเมื่อการทำงานกับสารเคมีเนี่ยนะครับกฎหมายนะกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับสารเคมีเนี่ยมันระบุชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่านายให้นายจ้างเนี่ย จัดการนะบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีอันตรายเนี่ยไว้ว่ายังไงนะถ้าตามที่เพื่อนๆจปเคยเคยได้เรียนมาใช่ไหมครับนะการจัดการเราก็จะมีอยู่สามอย่างเนาะนะ สาม อี ใช่ไหมครับนะก็จะมี engineering เอ่อ education แล้วก็ enforcement ใช่ไหมครับ engineering คืออะไร engineering คือการจัดการที่ การจัดการด้านวิศวกรรมใช่ไหมครับคือการการออกแบบอะว่าในกระบวนการผลิตสารเคมีเนี่ยทำยังไงมันจะไม่ให้มีไอตัวสารเคมีเนี่ยนะครับมาทำอันตรายแก่ผู้ปฏิบัติงานได้นะครับอาจจะออกแบบเรื่องของการ ventilation เรื่องของการระบายอากาศเฉพาะจุดหรือเรื่องของการใช้สารเคมีที่มันเอ่อเขาเรียกอะไรอะความเป็นอันตรายน้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะครับหรือการออกแบบด้านเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรสภาพแวดล้อมนะด้านด้านวิศวกรรมนะครับพูดได้ง่ายนะครับไม่ให้มันมีกลิ่นมีสารเคมีหรือมีไอเคมีนะมาทำอันตรายแก่ผู้ปฏิบัติงานได้อันนั้นคือ engineering เนาะ education นะครับ education ก็คือการให้ความรู้นะครับซึ่งอันที่อันนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าผู้ปฏิบัติงานที่เข้าไปทำงานในสถานประกอบการเนี่ยต้องได้รับการอบรมเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นกฎหมายความปลอดภัยเนาะแล้วก็สุดท้ายคือ enforcement enforcement คือการบังคับการออกกฎระเบียบให้ปฏิบัติตามอย่างเงี้ยเช่นการทำงานกับสารเคมีตัวเนี้ยนะครับ มีขั้นตอนการทำงานยังไงก่อนทำงานขณะปฏิบัติงานหลังปฏิบัติงานนะครับต้องใช้อุปกรณ์ พี พี อี อะไรบ้างนะแล้วก็เวลามีเหตุฉุกเฉินเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวยังไงซึ่งอันนี้ก็เป็น enforcement นะครับซึ่งจะต้องปฏิบัติตามนะ สาม อี นะครับ engineering education แล้วก็ enforcement แล้วก็การป้องกันอีกตัวหนึ่งที่เราเคยเรียนกันมานะก็คือการป้องกันที่ต้นกำเนิดใช่ไหมครับแหล่งกำเนิดนะทางผ่านแล้วก็ตัวบุคคลนะแหล่งกำเนิดคืออะไรแหล่งกำเนิดก็คือกระบวนการผลิตสารเคมีนั้นนะนะครับเราจะไปจัดการกับมันยังไงไม่ให้มันเกิดอันตรายแก่คนได้นะครับทางผ่านนะทางผ่านก็คืออะไรทางผ่านก็คือทำยังไงจะ ปิดกั้นหรือกระทำการใดๆก็แล้วแต่นะครับไม่ให้สารเคมีเนี่ยนะเมื่อมันฟุ้งกระจายแล้วนะครับไม่ให้มันมาถึงตัวผู้ปฏิบัติงานได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือตัวบุคคลตัวบุคคลก็คืออะไรก็ถ้าหนึ่ง สองทำไม่ได้แล้วก็ต้องป้องกันที่ตัวบุคคลก็คือเป็นลำดับสุดท้ายที่เราจะเลือกใช้ก็คือการใช้อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลนะครับแต่โพสต์เนี้ยเราบอกว่าสามารถทนกลิ่นสีได้อันนี้เป็นอันนี้เป็นโรงงานที่แบรนด์นะแบรนด์นี่ค่อนข้างที่จะติดติดอันดับนะครับนะติดอันดับนะครับนะมี มีตัว A อยู่ด้านหลังนะ <laughs> ตัว A อยู่หลังสุดนะครับซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะจะลงโพสต์ประกาศ แบบนี้นะครับมันเหมือน ถ้าเป็นผู้เป็นคนทั่วไปนะเขาอาจจะไม่รู้หรอกนะเขาอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะ เข้าไปในโรงงานสีโอเคแหละมันต้องมีกลิ่นสีนะแต่ถ้าบอกว่าสามารถทนกลิ่นสีได้มันหมายความว่าไงทำไมผู้ปฏิบัติงานเขาต้องทนกลิ่นสีล่ะนั่นหมายความว่า สีมันต้องเข้าทางเดินหายใจเขาได้ใช่ไหม นะครับเขาถึงต้องทนกลิ่นสีนะครับเออถ้าบอกว่า เออโรงงานมี พี พี อี ให้มีระบบการจัดการเรื่อง การระบายอากาศให้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะสามารถป้องกันผู้ปฏิบัติงานได้เนี่ยอันเนี้ย นะครับคือเรื่องของการประกาศเรื่องของการโพสต์เนี่ยอาจจะ ฝ่าย เอช อาร์ หรือใครก็แล้วแต่นะครับเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยเนาะก็เลยโพสต์ไปนะครับแต่ว่าจอปอของโรงงานเนี้ยนะครับถ้าถ้าเจอโพสต์ของตัวเองเนี่ย อันเนี้ย นะครับก็ควรจะให้ข้อสังเกตให้ข้อแนะนำกับทาง เอช อาร์ ได้ว่าโพสต์ว่า สามารถทนกลิ่นสีได้นะคุณสมบัติสามารถทนกลิ่นสีได้อันนี้มันมันจะดูแปลกๆนะครับมันจะดูแปลกๆว่าเอ๊ะทำไมต้องทนล่ะนะในเมื่อเราเราต้องปฏิบัติตามกฎหมายการทำงานเกี่ยวกับสารเคมีนะครับอย่างน้อยคุณปฏิบัติเอ่ออย่างน้อยคุณป้องกันทางด้านวิศวกรรมหรือทางด้านอะไรก็แล้วแต่นะต้นกำเนิดทางผ่านไม่ได้เนี่ยสุดท้ายคุณก็ต้องป้องกันที่ตัวผู้ปฏิบัติงานใช่ไหมครับนะก็ต้องหาจัดหา พี พี อี ที่เหมาะสมให้กับเขาเนาะอันนี้ก็ ก็เอามาฝากกันแล้วกันเนาะพอดีไปเจอโพสต์รับสมัครงานมานะมันสะกิดใจนะเผื่อเพื่อนๆจะได้อะไรบ้างจากคลิปนี้สวัสดีครับ